ครับผมนายธนภัทร สุขภิมุขวันนี้เราจะมาต่อวงจรการควบคุมกระบอกสูบด้วยวาล์วกับกันกลับสองทางครับ
ครับ
มันใจกระบอกสูบสามหุ่นนะ กระบอกสูบสามหุ่นนะ
ควบคุมกระบอกสูบด้วยวาล์ว กันกลับสองทาง
ขณะนี้เหลือเวลา10 วินาที คุณต้องรีบจัดการแล้วนะคะ
เราจะมาทดสอบกันนะครับ
แชร์เถอะ
กดปุ่ม
อ๋ออ๋อ
ขอบคุณครับ